เดี๋ยวเจ๊ให้แคปเลยค่ะมาถึงและตามคำสัญญาตามคำสัญญาค่ะ รวยๆนะแม่ๆทุกคนแม่ๆรีบแอดนะคะเป็นกลุ่มฟรีห้องฟรีแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะฟรีคือฟรีโอเคมาแม่ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเดี๋ยวเจ๊นุให้แคปละโอเคแชร์ถึงแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะคะมาให้แคปแล้ว ลิงก์ด้านล่างนะคะเลขความฝันเดี๋ยวให้ดูเลขความฝันก่อน นะคะเลขความฝันงวดวันที่1เดือน7นะคะ1เดือนที่แล้วนะคะเข้า17ตรงๆเลยเข้า17ตรงๆเลยค่ะ แล้วก็งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า05แบบตรงๆ05แบบตรงๆเลยค่ะเลขความฝัน05ตรงนี้แบบตรงๆเลย05นะคะตรงๆเลยนะคะอ่ะแล้วงวด วันนี้นะคะขอให้เลขความฝันมาด้วยนะ ฉันก็แบบหวังกับเลขความฝันอยู่นะทุกคนรอนะคะลิงก์ด้านล่างด่วนเลยนะแม่ก่อนที่กลุ่มจะเต็มนะคะเต็มคือเต็มเจนุกปิดรับแล้วนะคะ รีบไป double click ลิงก์ด้านล่างนะคะเป็นกลุ่มแนวทางกลุ่มฟรีขอเข้ากลุ่มฟรีได้เลยเจนุกไม่เก็บตังค์นะคะไม่เก็บตังค์แล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วย add ไปแล้วบอกแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อยค่ะขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อยค่ะนะคะที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย ไม่เสียตังค์จ้ะ โอเค นะคะอ่ะ สวัสดี 7,000 คนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมา ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เลขตัวแรกที่เจนุกปล่อยไปตั้งนานแล้วนะคะอ่ะก็จะมี19 15 26 59 16 65แล้วก็419อันนี้เป็นแบบตั้งแต่ปล่อยตั้งแต่24กรกฎาคมเลยนะคะดูนะคะปล่อยไปนานมากแล้วนะคะอ่ะ capture ได้เลยนะคะเผื่อใครยังไม่ได้ เผื่อใครยังไม่ได้นะ อ่ะแล้วก็เลขความฝันนะคะเลขความฝันเลขความฝันนี่ค่ะ เลขความฝันนี้ค่ะนี่ค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะเลขความฝัน91และ06นะคะ นี่ค่ะ91เลขซ้ำกันนะเจนุกไม่ได้ให้เพิ่มห่างนะคะเลขซ้ำกันโอเคค่ะ โอเคแล้วก็สายด่วนสายด่วนค่ะ3ตัว นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะ โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะแม่ๆทุกคน ขอให้วันนี้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะโชคดีนะคะ ขอให้ปังๆนะคะแม่ๆปังๆแบบปังสุดเหวี่ยงสุดสลิงวิงโก้ไปเลย โอเคค่ะ ไม่ทันเหรอเดี๋ยวให้แคปใหม่อีกรอบหนึ่ง ใครจะเข้ากลุ่มฟรียังทันนะคะ กลุ่มฟรียังทันเด้อยังทันเด้อแม่อะ ใครไม่ทันให้ดูใหม่อีกรอบนะคะขอให้งวดนี้ปังๆมีเฉพาะแต่เลข3ตัวนะคะไม่ต้องตัดเล่นนะ โอเคนะคะ615 459 506 9 6 956ค่ะ เฉพาะเลข3ตัวพอค่ะเพราะว่าบางคนน่ะชอบเลข3ตัวชอบแต่เลข3ตัว1 2โอเคโอเคโอเคค่ะ โอเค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 นะคะทันแหละทันแหละให้2รอบแล้ว ยังไงก็ทันยังไงก็ทันค่ะยังไงก็ทันค่ะ กลุ่มฟรียังทันนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้ายังทันนะแม่นะรีบกดเข้าได้เลยกลุ่มฟรีกลุ่ม VIP ของเจนุกเป็นกลุ่มแบบฟรีนะคะไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวจ้ารีบ double click ได้เลยนะ459เป็นเลขอะไรหรอ
พวกอะไรทำอะไรก็เข้าไปเลย
นะคะยังทันนะคะ